สวัสดีครับ อยู่ช่องว่าก็ปนนักแขกอยู่รายการดูไก่ออนที่ 4ครั้งนี้จะดูไก่ออนนี่แหละ คุณดูไก่อาก่อน อายัง อายัง นี่มาอะไรไปกันเลย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ หน้าหมูเลย เออนี่ผมไม่เชื่อเลยชื่อว่าไอหมูเลยชื่อว่าไอหมู จูโอ้กลัวไหมโอ้นี่คือใหญ่แล้วโอ้อ้วนขึ้น เฮ้ยแกไปกินเถอะนะ จูเอ้า ทำอะไรอ่ะ คันหัวเหรอนี่เกาให้เกาให้ นี่เกาจากหัวเลย อันนี้ผมคิดว่ามันอยู่พี่ใหญ่แล้วอยู่เพื่อนมาแล้วเพื่อนคนใหม่มันคือไอ้อ้วน อันนี้ผมคิดมันนิ่งมากเลย ชื้อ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 ไอ้ ทำไมกลัวอันนี้ข้างในวะ ไอ้ ชื้อโอเค อันนี้ผมคิดว่าเขาจะคิดอันนี้นะครับ ชื้อ ก็คมครับบ้านใครฝนอดไหมครับ ผมฝนอดครับเนี่ยครับ ท้องฟ้าอาราบิกอันใดอังกอร์ อันนี้ขอจบคลิปอันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ชอบคลิปนี้มากคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ว่า ไอ้พูดสีสามโออายุสีมันสี่ตัว สี่ตัวมีชื่ออะไรบอกชื่อเลยครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ